หิวจังเลยไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ได้สิว่าแต่จะไปที่ไหนดีล่ะ
ไปโรงอาหารคณะวิทย์กันดีกว่า
โรงอาหารคณะวิทย์ มีร้านอาหารหลากหลายให้เลือกรับประทาน ซึ่งมีนักศึกษาจำนวนมากเลือกมารับประทานอาหารที่นี่ เรามาดูผลจากการสำรวจกันนะคะว่า นักศึกษาพึงพอใจกับโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์หรือไม่ ผลจากการสำรวจมีการตอบแบบสอบถามทั้งหมด สี่ร้อย คน เพศหญิง สองร้อยห้าสิบเก้า คน คิดเป็น หกสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพศชาย หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องการระบุเพศ สิบห้า คน คิดเป็น สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในการสำรวจปีการศึกษาจากผู้ที่ตอบแบบสอบถามทั้ง สี่ร้อย คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ร้อยละได้ดังนี้ ชั้นปีที่มีผู้ตอบแบบสำรวจมากที่สุดคือ ชั้นปีที่ หนึ่ง จำนวน สองร้อยแปดสิบเจ็ด คน คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ชั้นปีที่มีผู้ตอบแบบสำรวจน้อยที่สุด คือชั้นปีที่ สี่ จำนวน สิบสาม คน คิดเป็น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจของคณะ มีคณะวิทยาศาสตร์มากที่สุด จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และน้อยที่สุดคือคณะเศรษฐศาสตร์ จำนวน สี่ คน คิดเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมาเรามาดูกันนะคะว่าความถี่ในการใช้บริการ ช่วงเวลาในการใช้บริการ และระยะเวลาในการใช้บริการมากที่สุดเป็นช่วงไหน ความถี่ในการใช้บริการต่อสัปดาห์ นักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไปใช้บริการเยอะที่สุดคือ สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์ ช่วงเวลาที่ใช้บริการมากที่สุดเป็นช่วงกลางวัน และระยะเวลาในการใช้บริการ ศูนย์ถึงสอง ชั่วโมงต่อวันค่ะ ต่อมาเป็นแบบสำรวจความพึงพอใจที่รวบรวมแบบสอบถามด้านอุปกรณ์ ร้านค้าที่ให้บริการ และสภาพแวดล้อมในโรงอาหารไว้ ผลสำรวจเป็นยังไงไปดูกันเลย ผลจากการสำรวจความพึงพอใจนะคะ มีข้อเสนอแนะที่น่าสนใจอยู่ ห้า ข้อค่ะ หนึ่ง ควรเพิ่มที่จอดรถในมอ สอง ควรมีเวทีในโรงอาหาร สาม ควรเพิ่มที่นั่งในโรงอาหาร สี่ ควรปรับปรุงให้โรงอาหารมีความน่าสนใจ และ ห้า ควรมีการเพิ่มพัดลมมากกว่านี้ค่ะ
สรุปผลจากการสำรวจความพึงพอใจจากผลสำรวจพบว่านักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มีความพึงพอใจมากในการใช้บริการโรงอาหารคณะวิทย์ แต่ก็ยังมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้เกิดการปรับปรุงในบางด้าน เพื่อการใช้บริการที่ดียิ่งขึ้น
หิวเมื่อไหร่ก็อย่าลืมคิดถึงโรงอาหารคณะวิทยาศาสตร์กันนะ ไปกันเถอะหิวแล้ว